ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Review งานกันนะครับงานที่เราจะมา Review วันนี้นะครับก็คือ Figure-Rise Standard นะครับผมในซีรีส์ของ Kamen Rider นะครับตัวที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับก็คือ Kamen Rider Skull นะครับผมมาจากซีรีส์ Double นะครับผมซึ่งถ้านับในในส่วน Kamen Rider ของซีรีส์ Double เนี่ย ผมว่า Double น่าจะออกอ่าตัว product มาเยอะสุดละนะครับผม โอเค อ่าในส่วนข้อมูลเนาะเรามาดูกันก่อนนะครับ Kamen Rider Skull นะครับเป็น Kamen Rider ที่แปลงร่างโดยนารุมิโชคิจินะครับผมซึ่ง โชคิจิเนี่ยนะครับเขาเป็นอาจารย์ของโชทาโร่นะครับโชทาโร่เนี่ยช่วงหลังก็แปลงร่างนะครับรวมร่างกับอ่าร่วมมือฟิลิปแล้วแปลงร่างเป็น Kamen Rider Double นะครับผมอ่าตัวโชคิจิเนี่ยครับเขาเป็นนักสืบนะครับผมก็เราจะเห็นว่าถ้าใครได้ดูซีรีส์นะครับโชทาโร่ก็รับสืบทอดอ่าสำนักงานนักสืบนารุมินะครับมาจากโชคิจิเหมือนกันนะครับผมอ่าตัวคาเมนไรเดอร์สกัลเนี่ยก็โผล่มาในซีรีส์จริงๆเนี่ยแค่ตอนแรกตอนเดียวนะครับแล้วโผล่มาแป๊บเดียวด้วยแล้วก็ตายนะครับผมก็จบง่ายๆนะครับแล้วก็โผล่อีกทีเนี่ยก็จะโผล่มาในซีอ่าในส่วนของ movie นะครับผมก็จะเป็นการโผล่มาแค่ประมาณนี้นะครับผมอ่าเรามา ในส่วนข้อมูลนะครับ อ่าในส่วนข้อมูลเพื่อนๆสามารถเข้าไปหาดูใน Google หรือใน Wikipedia ดูได้นะครับผมว่า Kamen Rider Skull เนี่ยเป็นยังไงเป็นใครยังไงนะครับผมอ่าในส่วนของเรานะครับเราก็มาดูในส่วนของงานเราดีกว่านะครับงานของเราเนี่ยจะเป็นอ่า Review ในส่วนของตัว Figure-Rise Standard นะครับผมอ่าเรามาดูแผงพลาสติกกันก่อนนะครับอ่าแผงพลาสติกทั้งหมดเนี่ยที่มากับอ่าตัว Figure-Rise Standard Kamen Rider Skull เนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดแผงกับหนึ่งสติกเกอร์นะครับผมเดี๋ยวสติกเกอร์พูดตอนท้ายนะครับอ่าในส่วนของแผงพลาสติกเนี่ยนะครับจะมีแผงอันนี้เป็นแผง บี หนึ่ง อ่า บี สอง นะครับผมแผง บี สอง ก็ถ้าคนไหนจำได้นะครับแผง บี สอง เนี่ยถ้าใน Double นะครับก็คือในส่วนของ part ชิ้นส่วนของ Double จริงๆนะครับผมจะมีอ่าตัว body ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับซึ่งจากที่ผมดูแล้วประมาณการแล้วน่าจะใช้แค่บางส่วนบางชิ้นเท่านั้นนะครับผมน่าจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้แผง บี หนึ่ง นะครับแผง บี หนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับเป็นส่วนของ body เหมือนกัน นะครับแล้วก็แผง บี หนึ่ง เนี่ยจะเพิ่มชิ้นส่วนมาสามชิ้นนะครับ ซึ่งสามชิ้นเนี่ยก็คือสกัลแมกนัมนะครับผมอ่าเป็นปืนของสกัลนะครับผมแล้วก็อันนี้ นะครับเป็นแผง A นะครับถ้านับจริงจริงๆแผง A มันจะยาวกว่านี้นะครับอันนี้ถูกตัดออกไปแล้วนะครับแผง A ก็เป็นแผงของ Double เหมือนกันนะครับผมเราจะเห็นเลยว่าเข็มขัดเขานะครับของ Double อ่า Double Driver นะครับอ่าซึ่งมีมาด้วยนะครับแล้วก็แผงชิ้นส่วนที่ปกติเนี่ยมันเป็นสี silver นะครับก็รอบนี้กลายเป็นสีเงินอ่าสีดำนะครับผมในส่วนของเส้นกลางนะครับ body ส่วนกลางทั้งหมดเลย นะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นแผง C แผง C ก็ถ้าแต่ก่อนเนาะ ใครได้ต่อกล่องอ่า Double Joker อ่า Double Psycho Joker นะครับเนี่ยคือแผงของกล่องนั้นเลยนะครับของกล่องไซโคแผงแผงเนี้ยจริงๆคือแผงของไซโคเลยด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งแต่ก่อนมันเป็นสีเขียวนะครับผมอันนี้ก็ถูกทำเป็นสีดำน่าจะใช้แค่บางส่วนเหมือนกันนะครับไม่น่าใช้ทั้งหมดนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Action Base นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นแผงใหม่นะครับเป็นแผง G นะครับผมแผง G ก็จะมีส่วนของ Lord Driver นะครับผม Driver แปลงร่างนะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นหน้าอกนะครับหมวกหัวนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นหมวกแล้วก็ผ้าพันคอนะครับมือที่เป็นของสกันโดยตรงนะครับผมอ่าแล้วแผงสุดท้ายนะครับจะเป็นแผง S นะครับแผง S เนี่ยก็จะเป็นแผงของหัวนะครับเป็นแผง silver แล้วกันนะครับแผงนี้จะเป็นแผง silver ทั้งหมดเลยนะครับจะมีส่วนของอ่า body ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของกระเป๋านะครับที่จะใส่อ่า ที่จะใส่ตัวอ่า driver นะครับแล้วก็ในส่วนของ Gaia Memory นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับ ที่เราจะใช้กับงานตัวนี้นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ตั้งแต่ลายนะครับลวดลายเอ่ยตัว driver นะครับ ตัวของกระเป๋านะครับอันนี้ลายกระเป๋านะครับผมก็น่าสนใจดีนะครับผมในส่วนของชิ้นงานทั้งหมดนะครับจะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ อ่ากล่อง Kamen Rider Skull นะครับผมอ่าใบประกอบนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่าด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวภาพตัว action ต่างๆของอ่าตัวสกัลนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น Review แผงให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปประกอบกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าปัญหาในการประกอบเจออะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ความสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ
You can see straight through my life.
Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, I, I are you the one when I try look, I wish I'd find? Oh, I, I how can I love when I've been hurt a hundred times? For you, I give it one more try. Turn away and wrestle with my doubts. Oh, I leave them all behind, but don't know how. Bury my head deep within the crowd.
ครับอ่าหลังจากที่เราประกอบงานเสร็จแล้วนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยนะครับก็คือตัว Figure-Rise Standard Kamen Rider Skull นะครับผม อ่าอันนี้นะครับเรามาดูกันอันนี้จะเป็นตัวที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ อ่า โดย detail นะครับค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมที่เพื่อนๆเห็น อ่าในส่วนของแบบอ่าอย่างหัวเนี่ยครับก็ค่อนข้างแบบ ลวดลายทรงค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับค่อนข้างลงตัวแหละครับ อาจจะมีแค่นิดหน่อยนะครับในความรู้สึกผมแต่ก็โดยรวมเนี่ยลงตัวมากนะครับผมหล่อใช้ได้นะครับดูเท่มากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวงานในตัวงานนะครับการประกอบไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับ ค่อนข้างประกอบง่ายส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเพราะว่า อ่าตัวนี้นะครับใช้ base ของตัว Double นะครับมาเป็น base ในการทำมันก็เลยค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วนะครับผมการประกอบก็เลยค่อนข้างง่ายนะครับอ่าทีนี้จุดที่ต้องระวังในการประกอบสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังอยากรู้ก็คือถ้าใครที่เป็นสายต่อดิบนะครับผม อ่าจะต้องระวังพวกจุดประกบอ่าไม่ใช่จุดประกบจุดตัดนะครับโดยเฉพาะ จุดตัดที่เป็นสี silver นะครับผม silver ที่เขาชุบมาอ่ะที่เขาชุบพ่นสีมาแล้วเนี่ยครับมันจะมีรอยตัดนะครับอยู่ทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับผมที่มันเห็นชัดมากๆนะครับ อ่าก็คือจะมีที่หัวนะครับสองข้าง นะครับผมอ่า เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะครับนี่นะครับที่หัวนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับจะค่อนข้างเห็นชัดมากนะครับผมตรงนี้แล้วก็ที่หัวไหล่เหมือนกันนะครับเราจะเห็นรอยตัดอยู่นะครับก็จะเห็นทั้งสองข้างนะครับผม อ่าแล้วก็อ่าในส่วนของ body จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นกระเป๋า นะครับผมกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับ อ่าสองข้างเลยแล้วก็ด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็นรอยตัดที่อ่าเขาเรียกไม่สามารถไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็เราอาจจะต้องแบบยอมรับกับสภาพรอยตัดพวกนี้นะครับผมอ่าในส่วนของอุปกรณ์นะครับ Kamen Rider Skull ตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรน่าสนใจมาบ้างนะครับแน่นอนอ่าในตัวเขาให้มาเนี่ยตรงนี้จะเป็นอ่า หลอด driver นะครับก็คือ driver แบบเดียวกับ Double แต่มีแค่ข้างเดียวนะครับผมพร้อม Gaia Memory นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แล้วก็ จะมีกระเป๋านะครับ กระเป๋านะครับกระเป๋าใบนี้นะครับก็มันจะเปิดออกมาได้นะครับเมื่อเราเปิดกระเป๋ามานะครับเราจะพบ Double Driver นะครับผมหนึ่งชุดแล้วก็ ตัว Gaia Memory นะครับสีดำนะครับที่เป็นของโจ๊กเกอร์นะครับอีกหนึ่งอันนะครับผมส่วนนอกเหนือจากนั้น เราสามารถไปเอาอ่า driver พวกนี้นะครับ Gaia Memory พวกนี้นะครับมาจาก ตัวของกล่อง Double กล่องอื่นนะครับผมมาใส่ก็ได้นะครับผมก็จะเป็นส่วนกระเป๋านะครับผมทีนี้ในส่วนของหมวกนะครับ อ่าหมวกหมวกอ่าหมวกนะครับจะมีให้มา หนึ่งอันกับสองทรงนะครับผม อ่าหมวกนะครับเราดูใกล้ๆกันโอเคอันนี้หมวกนะครับ ปรับภาพละโอเคอ่าหมวกนะครับก็ จะมีมาให้สองแบบนะครับโดยเฉพาะทรงส่วนปีกหมวกแบบที่หนึ่งนะครับก็คือแบบปีกปีกแบบปีกหมวกสมบูรณ์นะครับผมอันนี้กับที่ผมเลือกใส่อยู่จะเป็นปีกหมวกแบบที่ มันขาดนะครับผมแล้วก็ด้านบนของหมวกเนี่ยก็จะมีมาให้สองแบบ แบบแรกจะเป็นแบบปกตินะครับกับแบบที่สองเนี่ยมันจะเป็นแบบมีรอยแหว่งนิดนึงสำหรับให้มือจับได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหมวกนะครับผมอ่าทีนี้อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือตัวแมกนัมนะครับสเกลแมกนัมนะครับสามารถปรับเปลี่ยนพับขึ้นลงได้นะครับลูกเล่นจะมีแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้สามารถใส่ Gaia Memory ได้นะครับก็จะเป็นส่วนของลูกเล่นสำหรับแมกนัมนะครับ ทีนี้ในอุปกรณ์ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นมือ นะครับผมอ่าใน กล่องสเกลเนี่ยครับจะมีมือมาให้ทั้งหมดสี่คู่ แบ่งออกเป็น มือแบบกำนะครับหนึ่งคู่ใส่อยู่ที่ตัวหุ่นนะครับแล้วก็ มือแบบแบหนึ่งคู่นะครับผมอันนี้จะเป็นแบมือนะครับผม แบมือหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ มือแบบชี้นิ้วนะครับอันนี้มือแบบชี้นิ้ว อ่ามือแบบชี้นิ้วหนึ่งคู่นะครับผมทั้งซ้ายและขวานะครับผม แล้วก็มือแบบถือของนะครับอันนี้มือแบบถือของข้างหนึ่งเป็นมือแบบกำสำหรับถือกระเป๋านะครับผมแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นมือสำหรับถือปืนนะครับผมก็อีกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับเป็นมือขวานะครับสำหรับจับหมวก อ่ามือซ้ายสิสำหรับจับหมวกนะครับผมอันนี้นะครับเราสามารถเอามาใส่เนี่ย ที่ในส่วนของไอ้ตรงร่องที่ผมบอกเนี่ยครับ เราสามารถเอานิ้วเนี่ยใส่เข้าไปมันก็จะจับหมวกได้ละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือสำหรับจับหมวกนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอ่าไม่เยอะนะครับแต่ก็สามารถเป็นลูกเล่นในการจัดท่าเล่นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของอุปกรณ์นะครับผมทีนี้หัวข้อสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันคือเรื่องของราคานะครับ Kamen Rider Skull นะครับราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมไม่น่าเกินนี้นะครับก็ถือว่าเป็นราคา rate ปกติสำหรับ Figuarts นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างเป็นลูกเล่นที่ เฉพาะตัวด้วยแล้วก็ยิ่งการเพิ่มกระเป๋าเข้ามานะครับมันก็เลยทำให้ราคาอาจจะสูงกว่ากล่อง double นิดหน่อยนะครับผมก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาทำให้ราคามันสูงขึ้น นะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าเออตัวเนี้ย น่าสนใจไหมควรซื้อไหมลองเอาข้อมูลของช่องเราเนี่ยนะครับไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจดูนะครับผม อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับผมเดี๋ยว อ่าตัวนี้ Figure-Rise Kamen Rider Skull เนี่ย อ่าทางช่องจะเอาไปทำสีใหม่ นะครับล้างสี silver ใหม่ paint เข็มขัดใหม่นะครับแล้วก็ จากการตัวกระเป๋าใหม่นะครับดีไม่ดีอาจจะปั๊มไกอาร์ memory เพิ่มนะครับให้มันเต็มทุกช่องนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะทำสีในอนาคตนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ออกมาเนี่ย เพื่อนๆที่กดติดตามไว้ก็จะได้รับการแจ้งนะครับแล้วก็ได้เข้าไปดูกันนะครับอาจจะเป็น guideline ในการทำสีต่อๆไปนะครับส่วนใครที่ต่อดิบก็ติดสติกเกอร์ได้เลยนะครับสติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยก็จะมีลายตั้งแต่เข็มขัดกระเป๋า นะครับทั้งหมดเลยก็สามารถติดสติกเกอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าโดยรวมเนี่ยจากที่ผมบอกแล้ว งานตัวเนี้ยนะครับ บางทีเราแค่ต่อเฉยๆ ใครที่ต่อดิบเนี่ยต่อดิบเฉยๆก็สวยแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากก็ได้นะครับผม เนาะในส่วนข้อมูลนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมใครสงสัยอะไรนะครับ อย่าลืมถามในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรมีปัญหาตอบได้เดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับผมอย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผมแล้วเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ